ครับ เดี๋ยวว่ากันอีกที เพราะว่ามันไม่ค่อยว่างมาคำนวณน่ะ อ่ะของอื่นๆนะครับ อืม ชุดนี้นะ Snowflake เนี่ย อ่ะ ชุดนี้ก็มีนะ ชุดนี้ก็เมื่อน่าจะสามเดือนที่แล้ว เกินปะวะ ก็ไม่ไม่นานมาเนี้ย ชุดอื่นๆ อ่ะ ว่ายน้ำสองชิ้น เอ้ย สามชิ้นเลย เอาเยอะจัด นี่มี นี่มี ชุดไก่มี เดี๋ยวไปดูหัวนะ จำจำไว้นะว่าเราดูอะไรกันบ้างแล้ว เดี๋ยวไปดูหัวเรามีไหมอ่ะชุดอื่นๆก็ตามนี้นะ เอ้ย อ่ะ เยอะเกิน อ่ะ ไป อันนี้จำจำไป เอ้ย อันนี้มี มีแต่เช่า <laughs> อ่ะ เดี๋ยวไปด่วนเดี๋ยวมีคนฝากอีกนะ เพราะว่าทุกทีผมจะตื่นหลังเที่ยงไง วันนี้ไฟแม่งดับ ตื่นเช้าเฉย บีบให้ตื่นเหรอ เออ ตื่นเช้าก็ดีนะครับ ลูกค้าตอนเช้าก็เยอะนะ อ่ะ มาดูครับ อ่ะ อันนี้อะไร ไก่แน่นเปี้ย หัวไอ้นี่ อ่ะ ไอหัวไก่ชุดเมื่อกี้มี ไอหัวหมีมี ใคร ใครไม่ทันตรงไหนพอสดูย้อนไปดูนะครับ ชุดเชิ้ตอะมันเยอะอะ เดี๋ยวผมจะไปไวนิดนึง ไปดูที่แว่น อ่ะ หน้ากาก ชุดเว็บเหรอ เดี๋ยวไปดูที่ช่อง อาร์ พี ที่เขาใส่อะไรไว้ ใส่ชุดนี้เหรอ ก็อันนี้ อ่ะ เว็บมีเสื้อนะ อ่ะ ไอเสื้อยืดก็อดซิลล่านี่เยอะจังเลย กางเกงก็มีนะ เดี๋ยวลองใส่ดิมันครบปะ รองเท้า อ่ะ หมวกนะครับ อืม หมวกค่อนข้างเยอะอยู่ อืม กระเป๋านะครับที่ชอบลืมมา มาดูกัน กระเป๋าก็อดซิลล่าก็มีนะครับ อดีนี้น่าจะช่วงนั้นน่าจะสุ่มเว็บก็อดซิลล่า กระเป๋าอื่นๆ อุ้ย กระเป๋าเยอะแท้วะ อ่ะ โอ้โห อ่ะ เครื่องประดับนะครับ ตามนี้ครับ เริ่มมันเหลืออะไรบ้าง ไม่มีไปดูที่ ไปไว้นิดนึง อ่า ล่มเว็บมีนะ เปิดแจ้งเตือนมี อ่า เปิดควัน ตามนี้ เราไปดูที่รถนะ รถเว็บมี อ่ะ เว็บครบนะ แล้วก็มีรถอัปเกรดบ้าง เวลสาม อันหนึ่ง มีอะไรอีกอ่ะ ไป ไป อืม ซีดาน อ่ะ มีรถอันนี้ด้วย มอไซค์ ก็อดซิลล่า อ่ะ แสดงว่าสุ่มหนักครับ ช่วงก็อดซิลล่ามาสุ่มหนักครับ อืม รถอัปเกรดสองคันไหนวะ พี่เจอคันเดียวเองวะ อ๋อ นี่ไงอีกคันหนึ่ง อ่ะ อ่ะ ไฮไลท์ของงานนะครับ ห้าหมื่นบาท เอ เค เวลสี่ อุ้ย เอ เค ย่อยยิบ ยิบย่อยบาน เอ็ม สี่ ชมพู นานๆเห็นที อ่ะ นี่ครับ M ไม่ใช่ เอ็ม สี่ เอ็ม สิบหก สกาฟักทอง เลเวลเจ็ด สกาอื่นนะดูเอานะ อ่ะ อีปืนนี้ เลเวลห้านะครับ ได้น้ำแข็ง เลเวลเจ็ด น้ำแข็งทองมีอื่นๆ ตามนี้ ได้อันนี้ เลเวลสี่ กิ้งก่า อ่ะ ไปต่อ เดี๋ยวคลิปนาน ไอคลิปไหนของเยอะมันก็จะนานหน่อยครับ คลิปไหนของน้อยผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรครับ <laughs> ก็ไปไวนิดนึง อ่ะ ตาม ตามราคาที่คนขายเขาอยากตั้งนะ แต่ว่าตั้งแล้วก็ช่วยตั้งให้มันถูกๆหน่อยครับ ในช่องผมอะ โห ไม่ใช่ตั้งมา หมื่นห้าอย่างเงี้ย ไปขายเองหมื่นสองเงี้ย ผมก็ตั้งหมื่นสองมาเลย มันจะได้แบบ เออ ไม่ใช่คนมาดูช่อง Admin พันทำไมมันแพงวะ ไม่ขายกันเองหมื่นสองเงี้ย มาฝากช่อง Admin พันหมื่นห้าปะโท เอาให้มันแบบ โอเคแล้ว เอาราคาเน็ตมาเลยก็ดีอ่ะ เดี๋ยวบอกต่อได้ก็ต่อกันใหญ่เลยทีนี้ อ่ะ ปืนยิบย่อย เอส เอ็ม จี ชมพู ลูกซอง อ่ะ เครื่องทำไมช้าเฉยวะ ดูกระทะนะครับ กระทะกอซิลล่าก็น่าจะต้องมีนะ สุ่มหนักขนาดนี้เนี่ย อ่ะ นี่ไง อันนึง ใช่ปะวะ ไม่ใช่เหรอวะ ใช่ดิ อืม กระทะเบฟครบ อันนี้เบฟทองก็ครบ ไอ้พวกจอบพวกเสียมนี่ <laughs> แม่งอย่างกระจอบจากกระเสียม เอาไป แสลงอ๋อ อ่ะ ไปดูที่ฉายาครับ จะจบคลิปนี้ละ เดี๋ยวจะได้มีคลิปถัดไป คอน เอส แปด เอส เก้า เอส สิบ นะครับ เอส สิบเอ็ด เอ F เอส สิบสอง นะครับ ข้ามไปหนึ่ง หนึ่งซีซั่นนะ ตามนี้เลยครับ อ่ะ สายแดงอะไร อ่ะ นก นก นกอินทรี อวตาร อ๋อ กรอบรูปนะ อ่ะ เนี่ยเขามีเรียงมาเลยนะครับ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสาม สงสัยกำลังปะปั้นอยู่ป่ะ สิบสอง ไม่มี โอเค ตามนี้ครับ ก็ขอบคุณที่ไว้ใจเช่นเคยครับ เดี๋ยวรอคลิปถัดไปเลยครับ ผมพยายามเร่งให้อยู่นะ เพราะว่า สามวันสี่วันที่แล้วไม่ว่างเลยครับ ผมไปธุระด้วยอะไรด้วย อ่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ หวังว่าไม่ลืมอัดอะไร